สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา ดูการก่อสร้างครับ จะปลูกรีสอร์ทเนาะ <laughs> พื้นที่หนึ่งงาน จะปลูกรีสอร์ทครับผม ไปดูเลยครับไปชมเลยครับว่า รีสอร์ทเราจะเป็นยังไงครับผม นี่ครับ พื้นที่ครับพื้นที่ปลูกก่อสร้างรีสอร์ทเนาะ <laughs> มีทั้งหมดสิบสองหลุมครับ นี่ครับ ผมที่หมดไปแปดหมื่นครับผม เพื่อจะสร้างรีสอร์ทครับ นี่ครับหลุมเสา หลุมเสาสิบสองหลุมครับผม รีสอร์ทครับผมรีสอร์ทนี่ครับคลุกปุ๋ยคลุก นี่ครับ รีสอร์ทของเรา นี่ครับผม ต้นสวยไหมครับ ต้นรีสอร์ทครับผม <laughs>
ไปเอารองเท้ามาใส่ลูก
ต้นรีสอร์ทหลุมแล้วครับ อืม ดูครับรากเต็มถุงเลยครับ นี่ครับ รากขาวเลย อย่างนี้เกิดครับผม ต้นรีสอร์ทอีกน้ำหนึ่งก็ต้นกระท่อมครับ <laughs> ผมเรียกให้ดูแบบเพราะเพราะใช้ฟางคุมหน้าดินครับผม ใช้ฟางเนาะใช้ฟางคุมหน้าดินครับ
สาวน้อย
ทำการปลูกรีสอร์ทเรียบร้อยแล้วครับผมร้อยโปะหน้าด้วยฟางครับผมโปะหน้าด้วยฟางเนาะจำนวนรีสอร์ทสิบสามครับสิบสามหลังเนาะโดยใช้ กาบไผ่ครับกาบไผ่ในการบังร่มเนาะ นี่ครับ ปอไผ่ ปอไผ่ กิมซุงครับ ที่ผมเลาะออกมาเนาะ แล้วก็ ล้อมรั้วด้วยตาข่ายครับผม ดางกักปลาเก่าๆของผมแหละ เอามาขึง ป้องกันไก่ครับ โอเคครับผม รอดู ว่าจะเจริญงอกงามไหมสำหรับรีสอร์ท <laughs> ชื่อเพราะเพราะชื่อเดิมเขาคือกระท่อมครับ ต้นกระท่อม นี่ครับ ต้นใหญ่ครับ ต้นรีสอร์ท ตอนนี้ปลูกได้ขายเสรีครับผม โลหนึ่งก็หลายบาทครับ ก็เลยต้องลงทุนเนาะถมที่ จำนวนแปดสิบคันครับ ที่ตรงนี้ เป็นจำนวนเงินก็หลายหมื่นอยู่ครับผม โอเคครับผม ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Luy da ฟาร์มด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปครับ สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆมาให้พี่น้องได้รับชมครับผม อ่าเป็นรีสอร์ทก้านขาวครับผม ไม่ใช่ก้านแดงครับก้านขาว แถวนี้เขานิยมปลูกก้านขาวครับ โอเคครับเดี๋ยวอัปเดตตอน ต้นโตสักเดือนสองเดือนครับผมเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกครั้งครับ ขอบคุณมากครับผม